สวัสดีครับ พบกับผม ธามเมอร์ กับช่อง TIME กระแส คลิปนี้มาแนะนำตัวละครเรื่องเข็มซ่อนปลายกันนะครับ เยาวยอดรับบทโดยนุ่นวรนุชพิรมภักดี ซึ่งเป็นบทเดิมที่แหม่มจินตลาสุขพัฒน์เคยเล่นไว้ในเวอร์ชั่นปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า โดยเวอร์ชั่นใหม่ค่าย Magic Eve Entertainment สอง ได้เปิดเผยข้อมูลของตัวละครผ่าน ไอ จี magiceve underscore ละครนี้ว่า เยาวยอด นุ่นวรนุช ซุปเปอร์สตาร์ สาวที่เพียบพร้อมทั้งรูปร่าง หน้าตา และฐานะทางสังคม และไม่เคยยอมใคร วันหนึ่งเธอผิดหวังกับความรัก แล้วได้มาเจอชายหนุ่มอนาคตดี ชื่อว่าลานา เธอจึงฝากความรักความหวังทั้งชีวิตไว้กับเขา แต่ชายหนุ่มคนนั้น ใจเขายังคงผูกติดกับความรักเดิม และเรื่องราวเก่าๆที่ตามมาหลอกหลอน จนเป็นเข็มซ่อนปลายที่ทิ่มแทงใจของเยาวยอด จนหาทางออกไม่ได้ แล้วเยาวยอดจะทำอย่างไร คนอย่างเธอหรือจะยอม มีชู้นอกใจ และอีกความรักต้องห้ามกับผู้ชายที่ชื่อฉัน ที่ไม่มีทางเป็นไปได้ กับคนที่รักจริง ทางไหนคือทางที่เธอเลือก เข็มซ่อนปลาย สามารถติดตามข้อมูลอัปเดตเพิ่มเติมของละครเรื่องเข็มซ่อนปลายได้ที่ ไอ จี magiceve underscore ละคร ถ้าคุณผู้ชมถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามพร้อมกดปุ่มกระดิ่งให้กับช่อง TIME กระแสด้วยนะครับ แล้วพบกันคลิปหน้ากับผม ธามเมอร์ แห่งช่อง TIME กระแส สวัสดีครับ